อ่ะช่วงที่สามของรายการเราแล้วนะครับช่วงมูตามการบอกเลยวันนี้อาจารย์อุ้ยเนี่ยขอทีมงานไว้แล้วว่าเออพี่ๆเดี๋ยวขอมูต่อเพราะเมื่อกี้เราได้รู้จัก
โอดินใช่ค่ะ
ประวัติโอดินไปแล้วอักษรรูนก็รู้จักไปแล้ว ในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของยันรูนอาจารย์
อ๋อ ยันรูน
อ่ายันรูนทุกคนรู้ไหมว่าอักษรรูนเนี่ยมียันด้วย เขาเขาเอาตัวอักขระมาประกอบกันเป็นยันหรือว่าเขามีคาถาสวดเหมือนของพระไหมอาจารย์
คือเอาจริงๆอ่ารูนตัวเดี่ยว
อืม
ๆ เนี่ย
อ่าครับ
เรา ในอักษรรูนน่ะค่ะ เขาก็มีความเชื่อกันที่แบบว่ามันสามารถที่จะใช้ในการสื่อสาร
อ่า อืม นี่อย่างรูปนี้
ใช้อวยพรหรือแม้แต่ใช้ในการสาปแช่งก็ได้ด้วยเช่นกัน
อ่าอย่างรูปนี้คืออะไรอาจารย์ หรอ
ใช่
อย่างรูปนี้คืออะไรอาจารย์ที่คนเห็นในหน้าจอเราไลฟ์อยู่เนี่ย
ตัวนี้ก็คือ อ่า เป็นรูปโอดินเลยค่ะ
ครับ
โอดินก็คือปางที่แบบว่าเป็นปาง อ่า ปาง เขาเรียก <tsk> ปาง
ปางสู้รบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปางสู้รบ ปางสู้รบจะทรง ทรงเครื่องทรงอย่างงี้
อ๋อ
อันนี้ก็คือปาง
อ๋อ
ปางเทพแห่งความรู้
อ๋อเป็นทรงชุดความรู้แล้วแล้วตัวอักษรรูนในนี้เป็นยันไหมอาจารย์เนี่ย
อือฮึ ชวนคู่ความรู้ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นแค่ภาพกราฟิกเฉย
อ๋อแล้วแล้วข้อความตรงนั้นที่เป็นตัวสีขาวๆนั้นเป็นไหมอาจารย์
ๆ อันนั้นก็คือเป็นคำว่ารูน
อ๋อ
ในภาษารูน
รูนในอักษรรูน่อ่าโอเคเลยครับอ่ะเดี๋ยวรูปต่อไปเลยเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้มาแนะนำรู้จักอีกนะครับอ่ะ
ใช
ลองดูอ่ะอันนี้อ๋ออันนี้ก็คือ
อา เป็นประวัติที่เล่าไปก่อนหน้านี้ใช่ค่ะ
เป็นประวัติที่ที่เล่าไปแล้วนะครับโอเคฮะอ่าต่อกันเลยนะครับนี่ก็คือเสียงกระซิบที่อาจารย์บอกแหละ
ร เราก็จะเห็นว่า อะ โอดินมีตาแค่ข้างเดียวอะฮะ
นี่นี่ไง อันนี้ก็คือรูปนะที่
นี่ คต้นแบบคล้าย
ที่
ๆอย่างงี้เลย
ต้นแบบนะต้นแบบคล้ายๆอย่างนี้อ่ะทุกคนเริ่มเห็นแล้วนะนี่ว่านกมันคือนกอะไรอ่ะทีมงานรีบรีบรีบสไลด์รูปนี้เลยครับเดี๋ยวคนตอบได้เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนตอบได้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็คืออะไรอาจารย์
เป็นรูปที่โอดินไปหามิเมียร์ที่บ่อน้ำแห่งความรู้
อ๋อ อันนี้ครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ยอาจารย์
ครั้งแรกการเสียสละครั้งแรกก็คือเสียสละดวงตาข้างขวา
อ๋อ อ๋อ
ใช่
โอเคอ่ะรูปต่อไปเลยครับ อ่า นี่อันนี้
อันนี้ที่ทรงบำ
แฮงแมน
Hangman บำเพ็ญทุกขกิริยาทรมานตัวเอง
อ๋อ อันนี้เป็นครั้งที่สอง
ใช่
อ๋อก็คือเก้าวันเก้าคืนเลยเหรออาจารย์
เก้าวันเก้าคืนใต้ต้น Yggdrasil ค่ะ
โอ้โอเคคำถามทุกคนยังถามมาได้อยู่นะนะครับกติกาคำถามยังถามมาได้อยู่นะสวัสดีนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เรากำลังมูตามกันนะครับในยันรูนอยู่อ่ะเดี๋ยวต่อไปได้เลยครับรูปถัดไปฮะ อ่า นี่อันนี้
อาอันนี้จะเป็นเหล่า ค อ่า คณะเทพีนอนนะคะ อดีต ปัจจุบันและอนาคต
อ๋อ
ผู้ที่ถักทอเกี่ยวกับเรื่องโชคชะตา
อ๋อ โอ้มีมีชื่อไหมอาจารย์
ใช่ ที เทพีนอนค่ะ
เทพีนอนแล้วภาษาอันนั้นชื่อเขาตัวรูนนั้นคืออะไรอาจารย์
อ่า N O R N
อ่า
S
อ่า
นอน
นอนอ๋อคือคำว่านอนอ๋อแปลว่าโชคเทพีแห่งโชคชะตา
เป็นอักษรรูนใช่อักษร ใช่ สามพี่น้องเทพีแห่งโชคชะตา
อ่า อ่าโอเคอ่ะต่อครับรูปถัดไปเลยฮะต่อนี่อันนี้คือ
อา อันนี้อ่า
ยัน อันนี้คืออะไรอาจารย์
รูปจากเพจ Wegweiser นะคะ ขออนุญาตอ่า
อืม
ขออนุญาตใช้นะ
อ่าขออนุญาต
ก็คือเป็นรูป อ่า ยันเข็มทิศ ยันเข็มทิศตัวเนี้ย
อืม
ถ้าเราสังเกตให้ดีในครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
ปรากฏขึ้นที่กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง เป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งก็คือนักฟุตบอล
อ่า อ่าลองรูปถัดไปเลยนะ
นักฟุตบอลชาวอังกฤษ
อืมนี่อันนี้ใช่ไหมอาจารย์
นี่ใช่แล้วค่ะเป็นข้อข้อมูลจากเพจ
อ่าเขาเขา
Wegweiser นะคะ ลองเข้าไปอ่านดูได้ก็คือเมื่อ
อ่า
อ่า นายประตูหรือว่านายทวารของ
ครับ
ทีมลิเวอร์พูลเนี่ย
อ่า
ใช้ยัน Wegweiser ตัวนี้
ครับ
เพราะความหมายของยันตัวนี้มีความหมายที่แบบว่า which show the way ก็คือ
อืม อ๋อ
อ่า เมื่อสัญลักษณ์เหล่านี้โดนพก ถูกพกพาไปเนี่ย
นี
เห่ล่าเธอจะไม่หลงทาง
โอ้
แม้จะอยู่ท่ามกลางพายุหรือว่าสภาพอากาศที่มันเลวร้ายสักเท่าไหร่ ก็คือ
อืม
ในแง่ของมายาศาสตร์อะค่ะก็คือใช้เสริมในการตัดสินใจที่ถูกที่ควร
ครับ นี่อ๋อก็คือเขาเอายันใส่ตรงหลังถุงมือเขาเลย
ใช่ค่ะ ก็คือ
ยันอยู่หลังถุงมือเขาเลย
เป็นยันตัวนี้นี่เองค่ะ ยัน Wegweiser
อ่า นี่ยันวิเวเซอร์อยู่หน้าจอเรา
ใช่ค่ะ
นี่ยันวิเวเซอร์นะครับอยู่หน้าจอเราแล้วก็ถ้าในนักฟุตบอลก็อยู่ในหลังถุงมือ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วไอ้ยันตรงนี้เนี่ยอาจารย์เราสามารถเอาไปแปะได้เองอัตโนมัติเลยไหม
คือไอ้นี้อาจจะขออนุญาตฝากเป็นคำแนะนำแล้วก็คำเตือนด้วยเนาะ
อ๋อเออเนี่ย
เพราะว่า
ใช่
อ่า โอเค อย่างรูปพวกนี้เราอาจจะ search แล้วก็เห็น
ครับ เจอมา
โดยทั่วไปตาม Google แต่ว่า
ครับ อืม
อย่างที่บอกว่ามันเป็นยันเข็มทิศเนาะ
อืม
ถ้าคุณหมุนผิดทิศผิดทางมันก็
ชิบหายอีก
ใช่
อ้าวตายห่าแล้ว
ฉะนั้นคุณอย่างน้อยคุณก็ต้องมีความรู้เบื้องต้นในการใช้ยันด้วย
อ้าว นั่นทุกคนเห็นไหมล่ะมีความรู้มาก
ซึ่งสามารถที่จะสอบถามเข้ามาให้ได้ด้วยนะคะ
ก็ถามอาจารย์เกตเมื่อกี้อาจารย์อุ้ยเห็นอันนึง <laughs> ในแขนอาจารย์เกตนี่ยันไหมอาจารย์
อ่ะ
นี่นี่ทุกคนอ่ะพี่ตากล้องซูมมันซินี่ซึงนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นไบรูนนะคะ
นี่คืออะไร
เป็นเป็นไบรูน
นี่
ไบรูนก็คือการที่ การที่เรานำอักษรรูนนะคะ มากกว่าสองตัวขึ้นไปมาผูก
อ่า
ขึ้นเป็นยัน
เป็นยัน
ให้ได้คุณสมบัติอย่างที่เราต้องการ
อืมแล้วอย่างเงี้ยอุ้ยไปไปเอาเองจิ้มเองอย่างเงี้ยได้ไหมอาจารย์รู้จักปั๊บปะลงเองอย่างงี้ได้ไหมเดี๋ยวทุกคนเผื่อทุกคนพี่น้องตามชาวบ้านแบบฉันรู้ฉันเอามาขีดเองเลยได้ไหมอาจารย์
เอ่อ อ่า ขออนุญาตแนะนำ อ่า ชื่อร้านสัก Well Did Mat Well Did Mat Studio ซึ่งอยู่ตรงแถวๆละแวกปุณณวิถีอะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นร้านสักที่
อ๋อ นั่งรถไฟฟ้าไป
แนะนำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของสักยันเกี่ยวกับไบรูน
โอ้ โอ
และก็ให้ความรู้ที่ถูกต้องได้ด้วย
้ โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้
เพราะว่าอย่างบางทีอย่างที่บอกว่าสักเนี่ยมันก็ต้องมีทิศทาง
อื
ทิศทางด้วยการสักว่าจะต้องหันทิศไหนขึ้นบน
ม นั่น นั่น
แล้วก็ไม่ควรที่จะสักในตำแหน่งที่ล่างเอวต่ำกว่าเอวลงไป
ต่ำเกินไป อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดานะอักษรรูน
<chuckles> แต่ แต่อย่า อย่าถามนะว่าในตัวเกสมี มีไบรูนกี่อัน <laughs> นับไม่ถ้วนค่ะ
มี เนอะเพราะน่าจะนับไม่ถ้วนนะเนี่ย น่าจะเต็มหลังเต็มหลังไปหมดอ่าเมื่อกี้ก็นักบอลนี้เป็นเป็นของลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
ใช่ ลิเวอร์พูลใช่ค่ะ
อ๋อเขาก็คือยังใช้ยันตัวนี้อยู่
ใช่ค่ะ
โอ้ โอเคเลยอ่ะอาจารย์มียันตัวไหนแนะนำอีกไหมอาจารย์
อ่า เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ถ้า อ่าถ้าสมมติเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักล่ะอาจารย์
ถ้ายันที่เกี่ยวกับความรัก เอาจริงๆสามารถที่จะใช้เป็นตัวกีฟู
อืม อืม
ขึ้น ขึ้นหน้าจอมือถือเลยก็ได้
กีฟู กีฟ
กีฟู
ู นี่
ใช่ อย่างอย่างอย่าง
อยู่ในนี้ใช่ไหม
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นอ่าไม่ใช่ค่ะเป็นใบรูนที่เกต
อ๋ออันนี้ อ๋อ
เด่นขึ้นมา
แต่แต่ชื่อเขาเฉยๆว่ากีฟูแต่เดี๋ยวเราต้องไปศึกษา
กีฟูก็ก็อย่างที่บอกว่าเกตอ่าใช้เป็นอิงคำแสลงขึ้นมาที่
ว้าย อืม อ๋อ
คำว่ากีฟูก็คือเป็นอักษรตัวหนึ่งของรูน
อืม
ที่แปลว่าของของขวัญของฝากหรือว่าคนรักคู่ครอง
อ๋ออ๋อแต่มันมามันมาเขาเรียกอะไรมาคล้องเกี่ยวกับ
ใช่ มันคล้องตั้งใจตั้งใจให้มันคล้องกันพอดี <chuckles> ค่ะ
กับของไทย อ๋อ โอเค อ่านะต่อเลยนะครับอ่ะคราวนี้เราเมื่อกี้เราได้รู้จักยันรู้จักอะไรต่ออ่ะเดี๋ยวเรามาถามคำถามกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยถามเรื่องอักษรยุรูนกันต่อเดี๋ยวลองให้อาจารย์ตั้งชื่อให้หมออุ้ยหน่อยได้ไหม
อ๋อ
เออตั้งเป็นภาษารูนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตั้งเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนิดนึงเป็นไง วี ไอ พี เลยฉันนั่งอยู่หน้ากล้องฉันก็เลยจะชนะเลิศ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวนะ ขอขออนุญาตใช้ไพ่แทนตัวอักษรเนาะเป็นอุ้ย
อ่ะ จ้ะ
เอ ยู ไอ เลยใช่ไหมคะ
เอ่อ O ครับเอา O U Y
O
อ่า
O
นี่ O นี่อันนี้จะจะตั้งให้ดูเบื้องต้น
U Y โอเค
นี่ นี่ก็จะเป็นตัวนี้
O ก็คือเป็นโอเทล
อ่า
โอเทลหรือโอทาราแล้วก็มีอ่าตัวอูรุตหรือตัวอุส
อ่า อ่า
แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเอโรหรือว่าอัลกิส
แล้ว
อันนี้ก็คือชื่อคุณอุ้ยในอักษรรูน
อ่าแล้วแปลเป็นยังไงอาจารย์
ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต happy ending ทำอะไรก็มีความสุข
นั่น นั่น
แต่
แต่วะ
แต่ก็จะเป็นคนที่อาจจะต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเยอะขึ้นหน่อยแต่มันก็ทำให้คุณอุ้ยเนี่ยเป็นคนที่อดทนต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามาแต่สิ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปจบที่เทพเจ้า
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อ เทพเจ้าอวยพร
อวยพรไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร
นั่น นี่ชื่อดีมีสง่าราศีนี่นะคะเป็นชื่ออักษรรูนของหมออุ้ยนะอย่างนี้ก็เอาไปใช้ได้ตลอดเลยใช่ไหมอาจารย์
<chuckles> <chuckles> เอาไปใช้ได้ตลอดเลยค่ะ
เวอร์อ่ะ
ถ้าถ้าอยากจะไปสักเป็นชื่อตัวเองในอักษรรูนก็
นั่นก็ไปได้
เรียนเชิญที่ร้าน Well Dismas Studio นะคะ
นั่น Well This Must Studio นี่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะเมื่อกี้อาจารย์เกสบอกแล้วว่าใครที่อยากได้ชื่อตัวเองเป็นอักษรรูนกติกาคือเพียงแค่ให้คุณกดไลค์กดแชร์เพจของเราออกไปแคปหน้าจอนะไปแปะหน้าของคุณอย่าลืมแฮชแท็กหมอดู ดอทคอม ด้วยนะคะเผื่อทีมงานเราไปถ้าเกิดคุณได้
ไปไปแปะไปแปะในคอมเมนต์ของ
อ่าไปแปะในใต้คอมเมนต์อ่าแปะใต้คอมเมนต์เลยอาจารย์เกสจะได้ดูเสร็จแล้วถ้าคุณมีชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยขอมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์เกสจะเขียนชื่อคุณให้นะ
ไลฟ์ไลฟ์สดนี้ก็ได้ค่ะเกจะได้ดูง่ายหน่อยค่ะ หรือหรือว่าตั้งเป็นโพสต์ใหม่ก็ได้นะคะจะได้ง่ายในการตรวจสอบ่เนาะ
อ๋อ อ่า นี เป็นไงล่ะเธอฉันบอกแล้วว่าเวลาทุกสัปดาห์ที่มาจะขอของหมอก่อน <laughs> ว่าหมอจะให้อะไรบ้าง
ได้ได้
อ่ะอันนี้ก็เป็นชื่อของอาจารย์อุ้ยขอบคุณอาจารย์เกสมาก
ขอบคุณค่ะ